สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีถ่ายหน้าชัดหลังเบลอจากกล้องหน้าของ OPPO A83 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ตอนที่ผมอัพเฟิร์มแวร์มันหรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่ต้องอัพก็ทำได้นะครับ ตรงนี้เข้าที่กล้องนะเป็นถ่ายรูป รูปถ่ายเฉยๆ หรือว่าสวยงามก็ได้นะครับปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเอาไว้สำหรับเปิด หน้าชัดหลังเบลอเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามันเปิดแล้วไม่ได้เฉพาะกล้องหน้านะครับ กล้องหลังนี่จะไม่ได้นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่แบบเอาไว้สำหรับจับหน้าใบหน้าของเราเนี่ยนี่สมมติเป็นหน้าผมนี้นะ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นจอให้ดีกว่าเนาะว่ามันหน้าชัดหลังเบลอยังไงนะครับ มันก็จะเบลอข้างหลังผมว่ามันเนียนมากเลยนะ ว่าเยี่ยมเลยนะครับ ก็ไปลองถ่ายกันดูนะครับ